ตชด.ลุยป่ากกในไร่อ้อย พิสูจน์จุดพบกลิ่นเหม็น หาเด็กชายสองขวบ เชื่อพี่สาวเล่าไม่หมด ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกา วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในส่วนของการค้นหา ตำรวจตระเวนชายแดนกว่า ยี่สิบ นาย ได้ลงพื้นที่ในป่ากกหลังไร่อ้อย ที่มีพื้นที่กว่า หนึ่งร้อย ไร่ หลังจากสันนิษฐานในประเด็นการฆาตกรรมอำพรางศพ นำมาโยนทิ้งไว้ในป่า ซึ่งจากการลงพื้นที่บริเวณป่ากกพบว่ามีบ่อน้ำลึกประมาณ หนึ่ง เมตรครึ่ง เมื่อเข้าไปด้านในพบว่าเป็นป่ากกขนาดสูงกว่า สาม เมตร ไม่พบมีกลิ่นเหม็น หรือร่องรอยของการฆาตกรรมแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังได้นำเฮลิคอปเตอร์จากกองบินตำรวจขึ้นบิน เพื่อสังเกตการณ์อีกด้วย พลตำรวจโทสมพงษ์ได้กล่าวว่าในส่วนของวันนี้ได้นำทีมตำรวจตระเวนชายแดนกว่า หนึ่งร้อย นาย พร้อมกับสุนัขค้นหาเข้าร่วมภารกิจในการค้นหาในครั้งนี้ด้วย โดยในวันนี้จะมีการประชุมแบ่งโซนรับผิดชอบกันอย่างชัดเจน โดยจะแบ่งเป็น สาม วงรอบ วงที่หนึ่งคือจุดที่หายไปและคาดว่าจะพลัดหลงเข้าไป ส่วนหน่วยงานที่รับผิดชอบจะเป็นตำรวจตระเวนชายแดน เนื่องจากพื้นที่เป็นป่ากกไร่อ้อย ตำรวจตระเวนชายแดนมีความชำนาญในการฝึกฝนลักษณะนี้ ส่วนวงที่สองและสามจะมีการกระจายกำลังในการรับผิดชอบอย่างทั่วถึง พลตำรวจโทสมพงษ์ได้กล่าวอีกว่าในการสืบสวนยังไม่ได้มีการตัดประเด็นใดออก ไม่ว่าจะเป็นการพลัดหลง อุบัติเหตุ หรือการลักพาตัว โดยขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้พยายามสอบปากคำพยาน เด็กหญิงวัยสามขวบที่เป็นคนเห็นน้องเป็นคนสุดท้าย แต่การสอบพยานค่อนข้างมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร เพราะเด็กหญิงวัยสามขวบไม่สามารถพูดภาษาไทยได้ จึงทำให้การสอบปากคำลำบากมากขึ้นขณะนี้ได้ประสานงานกับนักจิตวิทยาและล่าม ที่สามารถคลุกคลีกับเด็กได้มาสอบถามข้อเท็จจริง เพราะปกติแล้วเด็กส่วนใหญ่จะไม่กล้าพูดคุยกับคนแปลกหน้า ซึ่งคาดว่าเด็กหญิงอาจจะไม่บอกข้อเท็จจริงทั้งหมด จากการสันนิษฐานคาดว่าเด็กทั้งคู่อาจจะเล่นซ่อนแอบตามประสาเด็กทั่วไป และอาจจะไปแอบในที่ลับตาทำให้พลัดหลงกันก็ได้เพราะปกติแล้วหากเด็กทำความผิดก็อาจจะไม่กล้าพูดความจริง เพราะกลัวพ่อแม่จะตี ซึ่งหลังจากนี้เราจึงต้องพยายามพูดคุยกับเด็ก เพื่อให้น้องค่อยๆเล่าข้อเท็จจริง ร่วมกับการวางแผนไปด้วย พลตำรวจโทสมพงษ์ยังกล่าวต่ออีกว่า หลังจากนี้จะประสานงานชุดสืบสวนที่มีฝีมือดีเข้ามาร่วมกันช่วยวางแผนด้วย ซึ่งขณะนี้ได้สอบปากคำพยานไปแล้ว สามสิบ ปาก นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานเอกชนได้ติดต่อจะนำเครื่องโซน่าซึ่งเป็นเครื่องสแกนค้นหาวัตถุใต้น้ำมาสแกนอีกด้วย ด้านนายแพทย์สราวุธกล่าวว่าโดยปกติแล้วเด็กที่เกิดจากตรงนี้จะมีความแข็งแรงอยู่แล้ว คาดว่าหากพลัดหลงกันจริงๆ เด็กก็จะสามารถหาอ้อยกินได้ เพราะอ้อยมีน้ำตาล หากกินแล้วจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ